สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด อาจารย์รัฐศาสตร์ฟันธง หากชนชั้นปกครองดื้อดึง โอกาสแตกหักสูง หวั่นนองเลือด ทั่วโลกจับตามอง สิบสี่ พฤศจิกายน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธเนศ เจริญเมือง อาจารย์คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ให้สัมภาษณ์กับมติชนต่อกรณีที่ประชุมร่วมรัฐสภาจะพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับประชาชนที่จะมีการลงมติในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ว่าโอกาสผ่านร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนค่อนข้างยาก เนื่องจากให้สมาชิกวุฒิสภาหรือสว สองร้อยห้าสิบ ที่มาจากการแต่งตั้งร่วมพิจารณาจึงไม่ให้ความสำคัญร่างดังกล่าว ซึ่งสวดังกล่าวเป็นผลมาจากการทำรัฐประหารยึดอำนาจ นายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง ประชาชนจึงต้องใช้กลไกรัฐสภาขัดขวางทุกรูปแบบ เพื่อสืบทอดอำนาจเผด็จการซ่อนรูปให้นานที่สุด การพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนทั้งฉบับคงเป็นไปได้ยาก ยกเว้นพรรคการเมืองขนาดใหญ่ที่มีสสในสภาจำนวนมากขอแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นบางมาตราเท่านั้น ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้ อาจต้องใช้เวลาพอสมควร ถ้าที่ประชุมรัฐสภาไม่พิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญเลย ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพทางการเมืองในสภาและรัฐบาล และนำไปสู่การชุมนุมประท้วงนอกสภาของเครือข่าย ประชาธิปไตยเพื่อผลักดันขับเคลื่อนปฏิรูปทางการเมืองและสถาบันอย่างไม่สิ้นสุด อาจนำไปสู่ความรุนแรงหรือสงครามกลางเมือง เพราะไม่มีอะไรสูญเสีย หรือเกรงกลัวแล้ว ยุทธศาสตร์และแนวคิดชนชั้นปกครองหรือผู้มีอำนาจ ต้องการปกครองประเทศแบบระบอบสมบูรณ์ นายาสิทธิราช ลักษณะประชาธิปไตยผสมอำนาจนิยม ไม่ใช่ประชาธิปไตยเต็มรูปแบบ ซึ่งการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีปฏิรูปสถาบัน ถือเป็นการล้มล้างการปกครอง ได้สะท้อนความจริงอย่างชัดเจน ซึ่งขัดแย้งกับสถานการณ์ปัจจุบัน การวินิจฉัยดังกล่าว ถือเป็นการฉีกหรือเผาตำราการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย โดยเสียงประชาชนส่วนใหญ่ สถานการณ์การเมืองของไทยไม่ได้อยู่ในประเทศเท่านั้น แต่ถูกจับตามองจากทั่วโลก อาจนำไปสู่การแทรกแซงของนานาชาติได้ โดยเฉพาะเรื่องของมนุษยชนและความเท่าเทียมทางสังคมดังนั้น ชนชั้นปกครองหรือผู้มีอำนาจควรถอดบทเรียนจากประวัติศาสตร์เพื่อนบ้านว่าเป็นอย่างไร ถ้าชนชั้นสูงหรือผู้มีอำนาจยังดื้อดึงแข็งกร้าว ไม่ประนีประนอมหรือออมชอมกับประชาชน โอกาสแตกหักค่อนข้างสูง เพราะสังคมถูกบีบ ให้มีทางเลือกน้อย จากการขีดเส้นของผู้มีอำนาจ อาจทำไปสู่การนองเลือด ทำให้เกิดความสูญเสียในอนาคตดังนั้น ไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบดังกล่าวได้ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธเนศกล่าว ความคืบหน้าล่าสุด ปักธงความคิดอนาคตใหม่ก้าวไกลเดินหน้าท้าทาย ไม่ว่าจะกรณีสองพศพระมหาไพวันและพระมหาสมปอง ไม่ว่ากรณีของเนติวิทย์ สะท้อนให้เห็นถึงการปะทะในเรื่องของรุ่น เพียงแต่กรณีของสองพศเป็นการปะทะระหว่างแครอทรุ่นใหม่ กับรุ่นเก่า โดยมีจารีตในแวดวงผ้าเหลืองเป็นประเด็น เพียงแต่กรณีของเนติวิทย์มีเรื่องของพระเกี้ยว นั่นก็คือคนรุ่นของเนติวิทย์ เห็นว่าการอัญเชิญพระเกี้ยวเป็นการไม่เหมาะสม ฉายนี้คนไม่เท่ากัน และการต้องการลดระเบียบ และเรื่องของรุงรังลง หากเทียบกับยุคหลังเดือนตุลาคม สองห้าหนึ่งหก หลายคนนึกถึง ยุวสงฆ์ หากนึกถึงยุค สองพันห้าร้อย หลายคนก็นึกถึงการ โยนบกจิตภูมิศักดิ์ ล้วนเป็นเงาสะท้อนปะทะในทางวัฒนธรรม ยอมรับเถิดว่าการปะทะขึ้นของ พรรคอนาคตใหม่ ได้ก่อขึ้นความ สั่นสะเทือนอย่างกว้างขวางและลึกซึ้งในทางสังคม ยิ่งไปยุบพรรคอนาคตใหม่ยิ่งเป็นเรื่อง เพราะการมาของพรรคอนาคตใหม่ ที่ประกาศ ไม่มีระบบ หัวคะแนนไม่มีการทุ่มเงินซื้อเสียงหากแต่ใช้นโยบายล้วนๆถือว่าท้าทายต่อขนบ อันเป็นด้าน ครอบงำอย่างลงตัว การมาของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจการมาของปิยบุตรแสงกนกกุลการมาของนางสาวพนิกาวานิช จึงเป็นปรากฏการณ์ เหมือนการมาของพลังใหม่เหมือนการมาของสังคมนิยม เพียงแต่การมาของพรรคอนาคตใหม่ ก่อ ปรากฏการณ์ อึกกระทึกครึกโครมถึงขนาดได้รับเลือกตั้ง แปดสิบ คนเหนือกว่าประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยถามว่าปัจจัยอะไรทำให้ได้รับการขานรับ คำตอบหนึ่งเนื่องจากการริเริ่มและลงมือทำงานอย่างหนักของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ปิยบุตรแสงกนกกุล พนิกาวานิช จนอนาคตใหม่กลายเป็นกระแส ขณะเดียวกันกระบวนการปักธงทางความคิด ของนักเคลื่อนไหวแห่งอนาคตใหม่ได้สอดรับกับความต้องการของยุคใหม่ โดยเฉพาะเยาวรุ่นอันเป็น New Voter กระหึ่มแห่งกระแสฟ้ารักพ่อเป็นคำตอบอย่างเด่นชัด เป็นรูปธรรม และจากจุดนี้ก็ได้รับการแปรผัน เป็นคะแนนและความนิยม ทำให้ประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยต้องตื่นตะลึง แม้ว่าจะมีความพยายามในการสกัดขัดขวาง กระทั่งเปิดยุทธการ บทขยี้กระทั่งมีการยุบพรรคอนาคตใหม่ เดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกสาม แต่ก็เกิดปรากฏการณ์ลุกขึ้นมาของคนรุ่นใหม่อย่างคึกคัก ณ วันนี้ความคิดในการสกัดขัดขวางและยับยั้งการเติบโตของพรรคก้าวไกล อันเป็นอวตารแห่งพรรคอนาคตใหม่ก็ยังดำรงอยู่ ก็อีรอบเดียวกันกับการขวางทางเยาวรุ่น ไม่ว่าจะเป็นเยาวรุ่นที่เรียกตนเองว่าเยาวชนปลดแอก ไม่ว่าจะเป็นเยาวรุ่นที่เรียกตัวเองว่าแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม หากเห็นปรากฏการณ์สองพศก็ตอบได้เลยว่า ยากและยากอย่างยิ่ง ความคืบหน้าล่าสุด เปิดร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญภาคประชาชน ยุบสวเพิ่มหมวดลบล้าง ผลพวงรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม ห้าเจ็ด สิบสาม พฤศจิกายน หกสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำหรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่จะนำเข้าสู่ที่ประชุมร่วมรัฐสภาวาระแรก ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ที่มีประชาชนเข้าชื่อขอแก้ไขอย่างถูกต้องจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด คน โดยมีสาระสำคัญตามหลักการและเหตุผลที่ภาคประชาชนขอแก้ไขคือ หนึ่ง ปรับเปลี่ยนโครงสร้างของรัฐสภาในหมวดที่ เจ็ด ว่าด้วยเรื่องของรัฐสภาจากเดิมมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาให้เหลือเพียงสภาผู้แทนราษฎรเพียงสภาเดียว โดยให้เหตุผลวุฒิสภาเป็นกลไกสืบทอดอำนาจของคสช.โดยเพิ่มบทบาทให้กับสภาผู้แทนราษฎรและสสฝ่ายค้านตรวจสอบควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินของครม.
สอง การปรับโครงสร้างของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนื่องจาก การเป็นองค์กรที่มีผลผูกพันทุกองค์กรมีผลต่อหลักการแบ่งแยกอำนาจ เป็นผู้ชี้เป็นชี้ตายทางรัฐธรรมนูญทั้งหมด จนกลายสภาพเป็นองค์กรที่อยู่เหนือรัฐธรรมนูญ และมีการใช้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือกำจัดฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง โดยเสนอแก้ไขให้มีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เก้า คน ที่มาจากการเสนอชื่อของสสฝ่ายรัฐบาล สาม คน สสฝ่ายค้าน สาม คน และที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา หรือศาลปกครองสูงสุด สาม คน ให้สภาผู้แทนราษฎรเลือกและห้ามศาลรัฐธรรมนูญกระทำการอันมีผลขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สาม การให้องค์กรอิสระต้องพ้นจากตำแหน่งทันที หากรัฐธรรมนูญฉบับนี้บังคับใช้ สี่ การยกเลิกรัฐธรรมนูญมาตรา สองห้าหก เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยแก้ไขให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎร ทั้งสามวาระไม่มีสวเข้ามาเกี่ยวข้อง วาระที่หนึ่งและสามใช้เสียงสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบ สองในสาม ส่วนการแก้ไขวาระสองใช้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร ห้า การยกเลิกรัฐธรรมนูญมาตรา สองห้าเจ็ด ถึง สองหกหนึ่ง ที่เกี่ยวกับยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศ และ หก การเพิ่มหมวดเรื่องการลบล้างผลพวงการรัฐประหาร วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด โดยให้คำสั่งคสช.และหัวหน้าคสช.มีผลเป็นโมฆะทั้งหมด รวมถึงการให้ปวงชนชาวไทยมีสิทธิและหน้าที่ต่อต้านการรัฐประหาร ล้มล้างรัฐธรรมนูญ โดยให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐมีสิทธิ ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ก่อการรัฐประหาร และห้ามศาลรัฐธรรมนูญและศาลทั้งปวง รับรองความสมบูรณ์ของการรัฐประหารหรือความสมบูรณ์ของกฎหมายแก่ผู้ก่อการรัฐประหาร